เป็นที่ประชุมของธรรมะอื่นมีผัสสะเป็นต้น ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะเกิดขึ้นเองไม่ได้ ต้องมีปัจจัยมีสิ่งที่ปรุงแต่งให้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นไม่ได้หมายความว่ามีเฉพาะจิตเกิดขึ้นนะคะแต่จิตนั่นเองค่ะเป็นที่อาศัยของธรรมะอื่นเช่นผัสสะ ธรรมชาติที่กระทบ ในขณะนี้ที่เห็น ผัสสะไม่ได้กระทบเสียง แต่ในขณะที่ได้ยินเนี่ยค่ะเพราะผัสสะเจตสิกเป็นนามธรรมอีกชนิดหนึ่ง กระทำจิตกระทบเสียง พร้อมกับจิตเกิดขึ้นได้ยินเสียง ทั้งๆที่ทางตานะคะ ผัสสะกระทบสิ่งที่ปรากฏจิตก็เห็นสิ่งที่ผัสสะกระทบ ทางหูผัสสะกระทบเสียงจิตก็เกิดขึ้นได้ยินเสียงที่ผัสสะกระทบ เพราะฉะนั้นจิตเป็นบ่อเกิดเป็นที่อาศัยเป็นที่ประชุมของธรรมะอื่น เป็นสภาพธรรมะที่อาศัยผัสสะเกิดขึ้น กระทำจิตแล้วก็ดับไป แต่ละขณะ แต่ในขณะที่เห็นนี่ไม่ปรากฏว่า ดับเลยใช่ไหมคะ สีสันวัณณะที่กำลังปรากฏทางตาก็ยังคงปรากฏเสมือนว่าไม่ดับเลย ที่เป็นอย่างนี้ก็เป็นเพราะเหตุว่านามธรรมคือจิตและเจตสิกเกิดดับอย่างรวดเร็วมาก รูปก็เกิดดับเร็วกว่าที่คิดนะคะไม่ใช่ว่าดำรงคงอยู่นานๆอย่างนี้เลยแต่โดยสภาพของรูปย่อมเป็นสภาพที่หยาบกว่าจิตซึ่งเป็นนามธรรมเพราะฉะนั้นชั่วอายุสั้นๆของรูปรูปหนึ่ง ที่ยังไม่ดับไปจิตเกิดดับหลายขณะ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าที่ทุกสิ่งทุกอย่างยังปรากฏเสมือนไม่ดับไปเลย ก็เป็นเพราะเหตุว่านามธรรมซึ่งเป็นสภาพที่รู้สิ่งที่ปรากฏนั้นเกิดดับเร็วกว่ารูปธรรมมาก จึงทำให้ดูเหมือนรูปธรรมที่ปรากฏเนี่ยค่ะก็ยังคงปรากฏอยู่แต่แท้ที่จริงแล้วทั้งนามธรรมและรูปธรรมเกิดดับอย่างรวดเร็วแต่ว่านามธรรมนั้นเกิดดับเร็วกว่า ข้อความต่อไปมีว่าที่ชื่อว่าวิญญาณเพราะรู้แจ้งอารมณ์ คือเป็นประธานหรือว่าเป็นใหญ่ในการรู้ ซึ่งโดยศัพท์หมายความว่าถึงก่อนในการรู้โดยอรรถะหมายความว่าเป็นประธานหรือว่าเป็นหัวหน้าเป็นอินทรีย์ในการรู้ เวลานี้ทราบว่า ขณะที่เห็นเนี่ยนะคะมีจิตและเจตสิกเกิดพร้อมกัน หรือว่าขณะที่ได้ยินขณะที่ได้กลิ่นขณะที่ลิ้มรสขณะที่คิดนึกถ้าที่ใดมีจิตเกิดขึ้นที่นั่นต้องมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย จะมีแต่จิตโดยไม่มีเจตสิกไม่ได้เลย แต่ว่าจิตเป็นใหญ่เป็นประธานเป็นอินทรีย์เป็นมนินทรีย์ในการรู้อารมณ์ ขณะที่กำลังเห็นเดี๋ยวนี้นะคะที่เห็นเนี่ยค่ะเป็นจิต เวลาเห็นและจำได้ใช่ไหมคะ หมายรู้ลักษณะของสิ่งที่ปรากฏ จิตไม่ใช่สภาพธรรมะที่จำ ไม่ใช่สภาพธรรมะที่หมายรู้ลักษณะของอารมณ์ที่ปรากฏจิตเพียงเป็นใหญ่เป็นประธานเป็นอินทรีย์ในการรู้อารมณ์ที่กำลังปรากฏคือในการเห็น สิ่งที่ปรากฏทางตาหรือว่าในการได้ยินเสียงที่ปรากฏทางหู ข้อความต่อไป ที่ชื่อว่าตัชชามโนวิญญาณธาตุในบทนี้จิตดวงเดียวเท่านั้นตรัสโดยชื่อถึงสามชื่อคือ ชื่อว่ามนะเพราะความหมายว่ารู้ชื่อว่าวิญญาณเพราะความหมายว่ารู้แจ้ง ชื่อว่าธาตุเพราะความหมายว่าเป็นสภาวะธรรมหรือมิใช่สัตว์ ขอกล่าวถึงคำอธิบายคำว่าจิต ในอัฏฐสาลินี จิตตุปาทกัน ซึ่งมีคำอธิบายต่อไปว่า จะอธิบายคำว่าจิตตังต่อไป ที่ชื่อว่าจิตเพราะอัตถว่าคิด อธิบายว่ารู้แจ้งอารมณ์ อีกอย่างหนึ่งเพราะเหตุที่ศัพท์ว่าจิตตังนี้ทั่วไปกับจิตทุกดวง ฉะนั้นในคำว่าจิตตังนี้กุศลจิตฝ่ายโลกีอกุศลจิตและมหากิริยาจิตจึงชื่อว่าจิตเพราะสั่งสมสันดานของตน ด้วยสามารถแห่งชวนวิถี ชื่อว่าจิตเพราะเป็นธรรมชาติอันกรรมกิเลสสั่งสมวิบาก อันหนึ่งจิตแม้ทุกดวงชื่อว่าจิตเพราะเป็นธรรมชาติวิจิตรตามสมควร ชื่อว่าจิตเพราะกระทำให้วิจิตร ซึ่งถ้าท่านผู้ฟังจะศึกษาจากตำราซึ่งมีผู้รวบรวมไว้นะคะก็จะ ทราบว่า ลักษณะของจิต หกอย่างที่กล่าวถึงในตำราทั้งหลายเหล่านั้นนะคะมาจากข้อความนี้คือ ใน อัฏฐสาลินีอรรถกถาธรรมสังคินี ซึ่งอธิบายคำว่าจิตซึ่งสามารถจะแยกออกได้เป็นข้อๆคือ ที่ชื่อว่าจิตเพราะอัฏฐว่าคิดอธิบายว่ารู้แจ้งอารมณ์ หนึ่ง อีกอย่างหนึ่งเพราะเหตุที่ศัพท์ว่าจิตตังนี้ทั่วไปกับจิตทุกดวงฉะนั้นในคำว่าจิตตังนี้กุศลจิตฝ่ายโลกีอกุศลจิตและมหากิริยาจิตจึงชื่อว่าจิตเพราะสั่งสมสันดานของตนด้วยสามารถแห่งชวนวิถี หนึ่ง ชื่อว่าจิตเพราะเป็นธรรมชาติอันกรรมกิเลสสั่งสมวิบากหนึ่ง อันหนึ่งจิตแม้ทุกดวงชื่อว่าจิตเพราะเป็นธรรมชาติวิจิตตามสมควร ข้อนี้ส่วนมากในตำราจะแยกออกเป็นสองนะคะคือเพราะวิจิตด้วยอารมณ์และเพราะวิจิตด้วยสัมปยุตตธรรม และ ประการสุดท้ายคือชื่อว่าจิตเพราะกระทำให้วิจิต ซึ่งก็จะขอกล่าวถึงตามลำดับนะคะเพื่อที่จะให้เข้าใจลักษณะของจิต ตามที่ กล่าวไว้ใน อัฏฐสาลินีที่ชื่อว่าจิตเพราะอัฏฐะว่าคิด อธิบายว่ารู้แจ้งอารมณ์ ทุกท่านเนี่ยค่ะคิดเสมอ ถ้าลองพิจารณาสังเกตความคิดนะคะ ก็จะเห็นได้ว่า ช่างคิดเสียจริงแล้วก็คิดไปต่างๆนานา ไม่หยุดค่ะ มีใครคิดว่าจะหยุดคิดบ้างไหมคะ หรือคิดว่าจะไม่ต้องคิดก็ได้ ไม่มีทางยุติความคิดเลยจนกระทั่งบางท่านเนี่ยค่ะไม่อยากจะคิดนะคะอยากจะสงบสงบคือหยุดไม่คิด เพราะเห็นว่าเวลาที่คิดแล้วเนี่ยค่ะก็เดือดร้อนใจเป็นห่วงวิตกกังวลกระสับกระส่าย ด้วยโลภะบ้างหรือว่าด้วยโทสะบ้าง คิดว่าถ้าไม่คิดจะได้ก็จะเป็นการดี แต่ให้ทราบว่าจิตนั่นเองนะคะเป็นธรรมชาติที่คิดเพราะเหตุว่ารูปคิดไม่ได้ และก็ถ้ามีการพิจารณาลักษณะความคิดของตัวท่านเองเนี่ยค่ะท่านก็จะทราบได้ว่า เพราะเหตุใดนะคะ หรือว่าทำไมท่านถึงได้คิดอย่างนั้นอย่างนั้นซึ่งบางครั้งเนี่ยค่ะไม่น่าจะคิดอย่างนั้นเลยก็คิดได้ ทั้งที่เป็นกุศลและที่เป็นอกุศล แต่ส่วนใหญ่แล้วนะคะโดยมากขอให้พิจารณาว่าความคิดของท่านเนี่ยค่ะ เป็นกุศลหรือว่าเป็นอกุศล ในวันหนึ่งวันหนึ่ง ตามปกตินะคะอกุศลจิตย่อมเกิดมากกว่ากุศลจิต และอกุศลจิตที่เกิดเนี่ยค่ะก็คิดไปในเรื่องของอกุศล อย่างละเล็กอย่างละน้อยอย่างละเล็กอย่างละน้อยทางตาบ้างทางหูบ้างทางจมูกบ้างทางลิ้นบ้างทางกายบ้างทางใจบ้างอยู่เรื่อยๆจนปรากฏว่าเป็นเรื่องเป็นราวนะคะซึ่งท่านยึดถือเป็นจริงเป็นจัง แต่ทั้งหมดนั้นให้ทราบว่า เป็นเพราะจิตเกิดขึ้นคิดเรื่องนั้นเท่านั้นเองที่ทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าเรื่องที่คิดนั่นนะคะเป็นเรื่องสำคัญหรือว่าเป็นเรื่องที่จริงจัง แต่ถ้าเพียงจิตไม่คิดถึงเรื่องนั้นเท่านั้นนะคะเรื่องนั้นจะไม่มี เพราะฉะนั้นที่ท่านกำลังคิดและก็มีความรู้สึกยึดถือผูกพันในเรื่องราวที่คิดเห็นว่าเป็นจริงเป็นจังนั้นให้ทราบว่าเป็นเพราะจิตนั่นเองเกิดขึ้นคิด ตามการสะสมซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็เป็นอกุศลจิตที่คิด แต่ว่าจะเห็นไหมคะว่าเป็นอกุศลที่คิด เพราะเหตุว่าในขณะนั้นพอใจในเรื่องที่คิดเพลิดเพลินไปในเรื่องที่คิดด้วยความยินดีที่เป็นโลภะหรือว่าขณะนั้นอาจจะเป็นความคิดที่ ไม่สบายใจนะคะเป็น อกุศลจิตที่ประกอบด้วยโทสะที่คิดในขณะนั้นก็ได้ แต่ว่าให้นึกถึงความคิดที่อาจจะเกิดคิดขึ้นมาแล้วก็จะได้รู้ว่าขณะนั้นนะคะ ช่างคิดได้ถึงอย่างนั้น ลักษณะนั้นเป็นลักษณะของจิตที่คิด ข้อความในอัฏฐสาลินีว่าที่ชื่อว่าจิตเพราะอัฏฐะว่าคิด อธิบายว่า รู้แจ้งอารมณ์ คำว่ารู้เนี่ยค่ะ มีความหมาย หลายอย่างตามลักษณะและประเภทของธรรมะนั้นๆเช่น เจตสิกนะคะก็เป็นธรรมชาติที่รู้อารมณ์แต่ว่าไม่ได้เป็นใหญ่ในการรู้ เจตสิกแต่ละ ประเภทเกิดขึ้นพร้อมกับจิตรู้อารมณ์เดียวกับจิตแต่ว่ากระทำกิจเฉพาะของเจตสิกนั้นๆเช่นผัสสะเจตสิกที่ได้กล่าวถึงแล้ว เป็นสภาพธรรมะที่เกิดร่วมกับจิตพร้อมกับจิต แต่ว่าเป็นธรรมชาติที่กระทบอารมณ์ ถ้าไม่รู้อารมณ์จะกระทบอารมณ์ได้ไหมคะ ไม่ได้ หรือว่าถ้าไม่กระทบอารมณ์จะรู้อารมณ์ได้ไหม ถ้าเจตสิกไม่กระทบอารมณ์นะคะก็รู้อารมณ์ไม่ได้เพราะฉะนั้น ผัสสะเจตสิกเนี่ยค่ะ รู้อารมณ์โดยกระทบอารมณ์ เพราะฉะนั้นผัสสะเจตสิกก็รู้อารมณ์ด้วยนะคะแต่ไม่ใช่รู้แจ้งอารมณ์ สำหรับปัญญาเจตสิกก็เป็นสภาพธรรมะที่รู้ถึงลักษณะที่ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลของสิ่งที่ปรากฏทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจนั่นเป็นลักษณะของปัญญาที่รู้ถูกต้องตามความเป็นจริง แต่ว่าสำหรับจิต ซึ่งเป็นสภาพรู้ ซึ่ง มีคำอธิบายว่ารู้แจ้งอารมณ์ไม่ใช่เป็นการรู้อย่างผัสสะที่กระทบอารมณ์ไม่ใช่เป็นการรู้อย่างสัญญาที่หมายรู้ลักษณะของอารมณ์หรือจำอารมณ์และไม่ใช่เป็นการรู้อย่างปัญญาที่รู้ถูกต้องตามความเป็นจริงว่าสิ่งที่ปรากฏเป็นอะไร แต่ว่าจิต เป็นสภาพที่รู้แจ้งในลักษณะต่างๆของอารมณ์ที่ปรากฏ ขณะนี้อารมณ์ที่ปรากฏต่างกันไหมคะ ที่กำลังเห็นเนี่ยค่ะต่างกันไหมคะ ตามความเป็นจริงตามปกติ ธรรมะเป็นสัจธรรมเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้ เห็นสิ่งเดียวอย่างเดียวเท่านั้นทางตา หรือว่าเห็นสิ่งต่างๆลักษณะต่างๆ ทางตา ยังไงคะ เห็นสิ่งเดียวสีเดียวหมด หรือว่าเห็นสิ่งต่างๆลักษณะต่างๆและความละเอียดของสิ่งที่ปรากฏนะคะ เพชรแท้กับเพชรเทียม เหมือนหรือไม่เหมือนกันคะ ไม่เหมือนเพราะอะไรคะ ปรากฏทางตาต่างต่างกัน ใครรู้ จิตเป็นสภาพที่ เห็นแจ้ง คือ รู้แจ้งอารมณ์ลักษณะต่างๆของอารมณ์ต่างๆอุปมาเหมือน กระจกเงาที่ใสสะอาดเนี่ยค่ะ ไม่ว่าสิ่งใดจะผ่านย่อมปรากฏลักษณะ นั้นในกระจกเงาต่างๆกัน ฉันใด เพราะฉะนั้นในขณะนี้นะคะมีจักขุปสาทะ เป็นรูปซึ่งมีคุณสมบัติพิเศษที่สามารถรับกระทบเฉพาะสิ่งที่ปรากฏทางตา เสียงไม่สามารถที่จะปรากฏรูปร่างสันฐานทางตา แต่โสตประสาทะเป็นรูปพิเศษที่มีลักษณะที่สามารถ กระทบเฉพาะเสียง เพราะฉะนั้นเวลานี้ที่เสียงปรากฏเนี่ยนะคะ กับ ได้ยินสภาพที่รู้เสียงไม่ปรากฏทางตาไม่มีเสียงปรากฏทางตาเลยแต่ว่าเสียงมีจริงและก็เป็นรูปที่กระทบกับโสตประสาทะซึ่งเป็นรูปที่มีคุณลักษณะพิเศษที่กระทบเฉพาะเสียง ทางตานี้ก็มีจักขุประสาทะซึ่งเป็นรูปพิเศษที่สามารถกระทบเฉพาะสี เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็น สีใดๆก็ตามจะเป็นเพชรแท้เพชรเทียม หยกหิน หรือว่า แม้ดวงตานะคะซึ่งมีแววริษยาเนี่ยค่ะ ขณะนั้นก็ปรากฏกับจิต ซึ่งกำลังเห็น สิ่งต่างๆลักษณะต่างๆที่ปรากฏทางตา เคยมองตาคนอื่นไหมคะ ตาของแต่ละคนเนี่ยค่ะมีความหมาย แล้วแต่ว่าผู้นั้นจะมีสัญญาที่หมายรู้ลักษณะของรูปที่ปรากฏ ได้ละเอียดแค่ไหน เพราะเหตุว่าบางครั้งแม้แต่เพียงการมองนะคะถ้าจิตของบุคคลนั้นประกอบด้วยความริษยา ภายนอกเนี่ยค่ะรูปร่างภายนอกอาจจะไม่ปรากฏเลยแต่ก็ยังปรากฏแววของความริษยาที่ในตาของบุคคลนั้นได้ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้นะคะว่า ในขณะนี้ค่ะสิ่งที่กำลังปรากฏทางตา ปรากฏกับจิตที่รู้แจ้ง ไม่ว่าลักษณะนั้นเป็นอย่างไร จิตรู้แจ้งในลักษณะที่กำลังปรากฏคือเพียงเห็น รู้แจ้งในที่นี้นะคะหมายความถึงเห็นลักษณะต่างๆของสิ่งต่างๆที่ปรากฏ ไม่ว่าสิ่งใดๆจะเกิดขึ้นรูปร่างสันฐานใดๆทั้งหมดค่ะจักขุวิญญาณหรือจิตเนี่ยค่ะรู้แจ้งในอารมณ์ที่กำลังปรากฏ จึงเกิดรู้ความหมายรู้สันฐานคิดนึกเรื่องราวต่างๆได้ ตามลักษณะอาการของสิ่งที่ปรากฏ ทางหู มีเสียงเดียวเท่านั้นปรากฏหรือว่ามีเสียงต่างๆปรากฏ ไม่ว่าจะเป็นเสียงต่างกันเพราะเหตุปัจจัยอย่างไรนะคะอาการที่ต่างลักษณะที่ต่างนั้นๆปรากฏกับจิตที่รู้เสียงจึงชื่อว่ารู้แจ้งลักษณะต่างๆของอารมณ์ที่ปรากฏ เสียงลมพัด เสียงน้ำตก เสียงสัตว์ร้อง สัตว์นานาชนิดต่างๆกันนะคะก็เสียงต่างๆกัน หรือแม้แต่เสียงคนที่ร้องเลียนเสียงสัตว์ จิตก็ยังรู้แจ้งในเสียงที่ได้ยินนั้น เพราะความต่างกันของลักษณะของเสียงนั้นมี ถ้าไม่มีก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าเป็นเสียงสัตว์จริงๆหรือว่าเป็นเสียงคนที่ร้องเลียนเสียงสัตว์ แต่เพราะเหตุว่าอาการต่างๆลักษณะต่างๆเสียงต่างๆไม่ว่าจะต่างกันอย่างไรจิตรู้แจ้งในอารมณ์คือรู้ลักษณะ ต่างๆของอารมณ์ต่างๆที่กำลังปรากฏ เสียงที่เยาะเย้ยมีไหมคะ สำเนียงที่ถากถางดูหมิ่นดูถูก มีไหมคะ ปรากฏทั้งหมดกับจิตที่รู้แจ้งลักษณะต่างๆของอารมณ์ต่างๆที่ปรากฏ เพราะฉะนั้นที่ทุกสิ่งทุกอย่างปรากฏได้เนี่ยนะคะ อย่าลืมว่า มีสภาพรู้มีธาตุรู้ที่เกิดขึ้นรู้แจ้งอารมณ์ต่างๆที่ปรากฏ ทางจมูกจิตก็รู้แจ้งอารมณ์ต่างๆลักษณะของอารมณ์ต่างๆที่ปรากฏนะคะ สัตว์ทุกชนิดมีกลิ่นต่างๆกัน และก็พืชพันธุ์ต่างๆก็มีกลิ่นต่างๆกัน ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นดอกไม้นานาชนิด กลิ่นอาหาร กลิ่นแกง กลิ่นขนม ไม่เห็นนะคะเพียงได้กลิ่นเนี่ยรู้ไหมคะว่าแกงอะไร เพราะฉะนั้นลักษณะต่างๆของแกงต่างๆเนี่ยค่ะปรากฏกับจิตที่รู้แจ้งอารมณ์ที่กำลังปรากฏ กลิ่นกระเทียมกลิ่นหอม ทุกคนรู้ทั้งนั้นใช่ไหมคะ แต่ละกลิ่นเนี่ยค่ะก็มีลักษณะต่างๆซึ่งจิตรู้แจ้งในลักษณะต่างๆของอารมณ์ต่างๆนั้น ทางลิ้น รสอาหารก็มีมากมายต่างๆไปนะคะซึ่งจิตก็รู้แจ้งในลักษณะ ต่างๆของรสต่างๆเช่นรสเกลือ รส น้ำตาล น้ำส้มมะนาวมะขาม ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ ต่างๆใครรู้เพราะว่าจิตลิ้มรส รู้แจ้งอารมณ์ที่ปรากฏแม้ว่าจะต่างอย่างละเอียดจิตก็สามารถที่จะรู้แจ้งในลักษณะความต่างนั้นได้ เวลาที่ปรุงอาหารแล้วเนี่ยนะคะ เวลาที่ลิ้มรสนะคะจิตก็ยังรู้แจ้งในรสนั้นว่ายังขาดอะไรยังจะต้องปรุงอะไรใส่อะไรเติมอะไร หรือแม้แต่รสผลไม้ทุกชนิดรสชารสกาแฟนี่ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าจิตเป็นสภาพที่รู้แจ้งอารมณ์ ที่ปรากฏไม่ว่าจะเป็นทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้น ไม่ใช่ตัวตนเลยเกิดขึ้นเพราะปัจจัยเพราะผัสสะ กระทบอารมณ์ใดจิตที่เกิดพร้อมผัสสะนั้นก็รู้แจ้งในลักษณะอาการที่ต่างๆกันของอารมณ์นั้นๆ ทางกาย มีการกระทบสัมผัส ก็ยังรู้ถึงความต่างกันนะคะว่าเย็นลม หรือว่าเย็นน้ำ หรือว่าเย็นอากาศ หรือสิ่งที่กระทบสัมผัสนั้นเป็นผ้าไหมหรือว่าเป็นผ้าขนสัตว์ มีท่านผู้ฟังท่านหนึ่งนะคะซึ่งท่านก็เจริญสติปัฏฐานค่ะ แล้วก็ได้เล่าให้ฟังว่า ท่านกำลังยืนอยู่ที่ถนนนะคะก็เกิดระลึกถึงลักษณะที่แข็ง ที่ปรากฏ และต่อไปก็คิดว่า นี่แข็งเนี่ยนะคะเป็นถนน และต่อไปก็คิดว่าแข็งนี่เป็นรองเท้า และต่อไปก็คิดว่าแข็งเนี่ยเป็นถุงเท้า นี่เป็นความคิดนะคะ แต่ว่าลักษณะจริงๆเนี่ยค่ะเป็นเพียงสภาพแข็ง ขณะที่แข็งลักษณะนั้นปรากฏ แต่ว่ามีปัจจัยที่จะให้เกิดคิดนึกขึ้น ซึ่งยับยั้งไม่ได้แม้แต่ความคิดก็เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยที่จะคิดว่าแข็งนี่อะไร แข็งนี่ถนน และต่อไปก็คิดว่าแข็งนี่รองเท้า และต่อไปก็คิดว่าแข็งเนี่ยถุงเท้า ซึ่งทุกท่านจะ ทราบได้ว่าไม่มีใครสามารถที่จะยับยั้งความคิด แต่การที่จะรู้ลักษณะของสภาพธรรมะตามความเป็นจริงได้นะคะต้องเป็นผู้ละเอียดที่จะรู้ว่า จิตเกิดขึ้น รู้แจ้งอารมณ์แต่ละขณะแล้วก็ดับไปอย่างรวดเร็ว ในขณะที่กำลังคิดถึงถนนในขณะที่กำลังคิดถึงรองเท้าหรือว่าในขณะที่คิดถึงถุงเท้า ในขณะนั้นไม่ใช่ชั่วขณะที่รู้แจ้งลักษณะที่แข็ง เพราะฉะนั้นการที่จะรู้ชัดในลักษณะของสภาพธรรมะตามความเป็นจริงจนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตนจะเห็นได้ว่าต้องรู้ชัดนะคะแม้ในขณะที่กำลังคิดว่าเป็นแต่เพียงสภาพที่คิด เพราะเหตุว่า ถ้าปัญญายังไม่มั่นคง เวลาที่มีลักษณะสภาพธรรมะปรากฏทางกาย แล้วแต่ว่าจะเป็นลักษณะที่อ่อนนุ่มหรือแข็งก็ตามนะคะ ในขณะที่ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรเนี่ยค่ะ ขณะหนึ่งและภายหลังจะเกิดต้องการรู้ว่าแข็งนั้นอะไร บางท่านก็อาจจะต้องลืมตาหรือเปิดไฟขึ้นดูนะคะว่ากำลังกระทบสัมผัสอะไร แต่ว่าตามความเป็นจริงแล้วชั่วขณะที่แข็งยังไม่ทันนึกคิดอะไรเลยนะคะจะไม่มีโลกของถุงเท้าไม่มีโลกของรองเท้าไม่มีโลกของถนนไม่มีโลกของสมมุติบัญญัติเลยมีแต่สภาพธรรมะที่กำลังรู้ลักษณะที่แข็ง แม้สภาพที่รู้แข็งก็ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลเป็นแต่เพียงสภาพรู้แข็งซึ่งในขณะนั้นไม่ใช่รู้เสียง แต่ภายหลังเนี่ยค่ะจะเห็นได้ว่าเมื่อมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดปรากฏทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจจะเกิดนึกคิดถึงเรื่องราวสมมุติบัญญัติของสิ่งที่ปรากฏ จนลืมว่าแท้ที่จริงแล้วในขณะที่เพียงแข็งปรากฏกับสภาพที่รู้แข็งในขณะนั้นไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่ อย่างหนึ่งอย่างใดเลยนะคะเป็นแต่เพียงสภาพธรรมะที่เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย แล้วก็ดับไป เพราะเหตุว่ามีการคิดถึง ถนนซึ่งไม่ใช่ในขณะที่กำลังรู้แจ้งในลักษณะของแข็ง มีท่านผู้ฟังสงสัยอะไรไหมคะในเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นแม้แต่คำว่ารู้แจ้งอารมณ์นะคะซึ่งเป็นอัตถะของจิตซึ่งเป็นสภาพรู้เนี่ยค่ะก็จะต้องรู้ชัดในความหมายว่ารู้แจ้งอารมณ์หมายความถึงรู้ลักษณะต่างๆของอารมณ์ต่างๆที่ปรากฏไม่ว่าจะเป็นทางตาหรือทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ เพราะฉะนั้นการอบรมเจริญสติปัฏฐาน ซึ่งจะทำให้ปัญญารู้ชัดในลักษณะของสภาพธรรมะ ซึ่งเป็นนามธรรมเป็นธาตุรู้และสภาพธรรมะที่เป็นรูปธรรมเนี่ยค่ะ จะเห็นได้ว่า ไม่ใช่ผิดจากชีวิตปกติประจำวัน เพราะเหตุว่าแม้ในขณะนี้เองนะคะจิตเกิดขึ้น เห็นสิ่งต่างๆที่ปรากฏ ถ้าจิตไม่เกิดขึ้นสิ่งต่างๆที่ปรากฏทางตาในขณะนี้ปรากฏไม่ได้เลย เมื่อไหร่จะรู้อย่างนี้ นี่คือการอบรมเจริญสติปัฏฐาน จะต้องรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ ตามปกติเพราะเกิดขึ้นแล้วจึงปรากฏ ทุกอย่างที่ปรากฏในขณะนี้ค่ะเกิดขึ้นแล้ว และสติก็สามารถที่จะเกิดระลึกรู้ในลักษณะซึ่งเป็นสภาพรู้หรือธาตุรู้ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เข้าใจผิดนะคะว่าจิตสั่ง ไม่มีเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขณะใดก็ตามเสียงปรากฏมีสภาพที่รู้เสียง สีสันวรรณะต่างๆปรากฏมีสภาพที่รู้สิ่งที่ปรากฏ กลิ่นปรากฏ มีสภาพรู้คือจิตกำลังรู้กลิ่น คิดนึกเกิดขึ้นมีจิตที่กำลังรู้คำที่กำลังคิด แต่ละคำแต่ละคำแต่ละคำเพราะฉะนั้นไม่ใช่สั่ง การที่จะรู้ลักษณะของสภาพธรรมะต้องตรงตามลักษณะที่แท้จริงของสภาพธรรมะ ถ้าเข้าใจผิดนะคะจะเกิดสติที่จะระลึกรู้ไหมคะในขณะที่กำลังเห็น ถ้าเข้าใจผิด สติจะเกิดขึ้นระลึกรู้ในขณะที่กำลังได้ยินเสียงไหม ซึ่งถ้าสติยังไม่เกิดนะคะผู้อบรมเจริญสติปัฏฐานก็ภาคเพียรโดยการฟังโดยการพิจารณารู้ว่าจุดประสงค์ในชีวิตก็คือเป็นผู้ที่มั่นคงในการที่จะศึกษารู้ลักษณะของสิ่งที่ปรากฏแล้วแต่ว่าสติจะเกิดขณะไหน เป็นผู้ที่มีความอดทนมีวิริยะ มีความเพียรนะคะ ที่จะไม่เร่งรัดหรือว่าไม่ต้องการผลอย่างรวดเร็วจนกระทั่งไปภาคเพียรทำอย่างอื่นไม่ระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏเพราะเกิดแล้วจึงได้ปรากฏในขณะนี้ตามปกติตามความเป็นจริง มีข้อสงสัยอะไรไหมคะในเรื่องนี้ สำหรับในวันนี้นะคะ ท่านผู้ฟังคงจะ ได้ทราบความหมายของคำว่าอารมณ์แล้วว่าหมายความถึงสิ่งที่จิตรู้ และก็ได้ทราบแล้วด้วยว่าสภาพธรรมะทั้งหลายที่เกิดขึ้นทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมหรือนามธรรมต้องมีปัจจัยทำให้เกิดขึ้นปรุงแต่งให้เกิดขึ้นเป็นไป เพราะฉะนั้นเมื่อจิตเป็นสภาพที่รู้แจ้งลักษณะต่างๆของอารมณ์ต่างๆอารมณ์เป็นปัจจัยหนึ่ง ที่ ให้จิตเกิดขึ้นรู้อารมณ์นั้นเพราะฉะนั้นอารมณ์นั้นเป็นอารัมมณปัจจัย คือเป็นปัจจัยโดยเป็นอารมณ์ เพราะฉะนั้นเวลาที่ได้ยินอะไรเนี่ยนะคะก็ควรจะพิจารณาด้วยและสำหรับเรื่องของปัจจัยยี่สิบสี่ก็เป็นปกติในชีวิตประจำวันแต่ว่าถ้าจะเรียน เป็นขั้นตอนนะคะก็อาจจะต้องภาคเพียรที่จะจดจำว่ามีปัจจัยอะไรกี่ปัจจัยแยกอย่างไรขณะไหนแต่ถ้าเริ่มรู้แม้แต่ในขั้นต้นเช่น จิตเป็นสภาพรู้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จิตรู้เนี่ยค่ะ โดยพยัญชนะพระผู้มีพระภาคทรง